บทสวดนมัสการพระสังฆคุณ
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมมาจากกลุ่มอึ่งไข่เดือนหกครับ วันนี้จะมาท่องคำนมัสการพระสังฆคุณ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง
ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสักเสกบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกไก และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่ภัสรา หกทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและดับเสื่อมสูญ
ต่อไปนะครับ วันนี้จะเป็นห้องเดี่ยวนะครับ
ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน
เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อันระงับและดับทุกข์ภัย
โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง
เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแก่โลกัย และเกิดพิบูลพูนพ้น
ลมยาวรถทศพล มีคุณอานนท์อันนี้จะนับเหลือตา
ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและดับเสื่อมสูญ
ขอบคุณครับ
กลุ่มของเราจะเป็นของครับ
สมาชิก
สวัสดีครับ ผมนายธนพจน์แทนสันเทียม สี่ทับสิบห้าเลขที่สี่เอ่อ มีชื่อเล่นว่าแอมปี้ครับผม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอสรรากุลม สี่ทับสิบห้าเลขที่สิบชื่อเล่นตินนี่ครับ
สวัสดีครับ ผม นายธนวิทย์เหล่าฤทธิ์เหล่านายธนวิทย์เหล่าฤทธิ์ม สี่ทับสิบห้าเลขที่สิบเอ็ดชื่อชื่อเล่นเซฟี่ครับ
สวัสดีครับ เด็กชายพงศพรโสพลม สี่ทับสิบห้าเลขที่สามชื่อมาร์กี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพัฒนันเจมินม สี่ทับสิบห้าเลขที่สิบสี่ชื่อเล่นชื่อโฟกซี่ฮอป
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุรชัดพิพาท เยมอยู่ม สี่ทับสิบห้าเลขที่สิบแปดชื่อเล่นชื่อจอห์นนี่ครับ
เบ่งกล้ามครับ ขอบคุณครับ
เบื้องหลัง
ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง
เอาไปเอาไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
โอ้โห
นี้กลุ่มพวกผม จะมา ผิด รับชมรับฟังได้เลยครับ
ทรงในสาวก
อะไรของมึง
กูเรื่อง
เอากูดิ
ศักดิ์สิทธิ์บรรลุทางที่อัน
กูเห็นมอหน้าเทปเลยอยู่
เห็นแจ้งจตุสัจ
มันเป็นอะไร มีหลายกรณีด้วยไอ้มาร์คขึ้นคนแรกไอ้มาร์คขำเองไอ้มาร์คขึ้นคนแรกไอ้แอมขำไอ้เดฟขึ้นคนแรกไอ้แอมก็ขำไอ้มาร์คแม่งก็ขำพี่มารีแม่งก็ทำหน้าแปลก
ที่อันระงับระดับ
ส่งคุณนา นูคุณปาดูดลำหันมันไม่มาแล้วนี่หนูจบตั้งนานแล้วเนี่ย ต้องเล่นหนูรอมาพร้อมกันเนี่ย
ขอบคุณครับ กลับบ้าน